มาเดี๋ยวมาดูเกมนี้กันดีกว่าดิซานต้าดิโอ้โห ช่วงนี้คริสต์มาสซานต้าแจกเงินเปิดมาก็ห้าร้อยสี่สิบก่อนเลย ยังไม่ต้องคุยกันเยอะซานต้าพี่ซานต้าควงแล้ว พี่ซานต้าควงแล้วอ่าตรงนี้ก็เป็นเกมจากค่าย พี จี นะเป็นเกมซานตาคลอสนะอ่าฉลองคริสต์มาสกันซะหน่อยดิพี่ซานต้าถ้าเขาควงนี่นี่แล้วยกนิ้วให้ด้วยเป็นไงสองร้อยสี่สิบ แหม่แล้วรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วพี่ซานต้าเขาคลวง คลวง คลวงเข้าไป คลวงเข้าไป เออ เออ ควงเข้าไป อย่าเพิ่งรีบหยุด ควงต่อ ไอ้เหี้ยพันสองไอ้เหี้ยกินง่ายๆ นิ่มๆ นะ เออ นี่ตามเฮียมาได้เลยนะ ใครที่ยังไม่ได้เล่นนะ เกมนี้ต้องแนะนำเลยเกมซานตาคลอสควง นี่เขาควงใหญ่เลยนะ แล้วก็แตกง่ายด้วยนะอ่าอย่าลืม add ไลน์กันมาเยอะๆแล้วกันนะ นี่โอ้โห ดู เย้ เป็นไงล่ะชอบซานต้ากดไลค์เหลือเกินแหม่ มันดูมีพลัง มันดูมีอะไรนะ มันดูได้ตังค์ด้วยนี่สองเอ่อสองพัน